มันยังติดทนอยู่นะทุกคน ไฮไลท์ติดทนมากอะไปซื้อตามกันได้นะคะของแต่ละอย่าง สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ สงกรานต์ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ คลิปนี้แพรก็เลยจะมาทำคลิปแต่งหน้าไปเล่นน้ำสงกรานต์แบบกันน้ำ ช่วงนี้คือแพรหา product ที่เป็นแบบเครื่องสำอางกันน้ำนู่นนี่นั่นเอาไว้เยอะแยะเลย เดี๋ยวจะลองไปแต่งให้ดูว่ามันจะกันน้ำแล้วมันจะปังจะเป๊ะจะสวยแค่ไหนก็มาลองดูกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ trick ในการที่จะแต่งหน้าให้มันติดทนอะไรอย่างเงี้ย คือแพรรู้มาเทคนิคหนึ่งว่ามันจะต้องแบบปรับให้ผิวของเราแบบอุณหภูมิเย็นนะคะ มันจะทำให้แบบว่าเวลาลงรองพื้นหรือลง cushion หรือลงแป้งอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันจะติดทนมากขึ้นนะคะ อันนี้คือแพรใช้โทนเนอร์เช็ดหน้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วแพรก็มาแปะมาร์กไว้สักประมาณแบบ 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะเริ่มทาสกินแคร์ ต่อไปนะคะ เราก็มาบำรุงผิวกันต่อเลย เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดขั้นตอนนี้ทำไม่ดีอะขั้นตอนอื่นๆ หลังจากนี้มันก็จะพังไปเหมือนกัน แพรใช้ Moist Ampoule Smooto ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เหมาะมากๆกับช่วงสงกรานต์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อเซรั่มที่มีความบางเบา ทาไปแล้วซึมง่ายมากๆ แล้วเวลาทาไปแล้วอ่ะเขาก็จะช่วยบำรุงให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้น ฉ่ำน้ำ อิ่มฟูไม่แห้งกร้านด้วยค่ะ เขาก็จะช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ทำให้ผิวของเรามันหรือว่าเหนียวเหนอะหนะซึ่งทำให้เวลาแต่งหน้าแล้วมันจะไม่หยือไม่หยา แล้วตัวนี้ที่แพรกล้าใช้ของเขาเพราะว่าเขาเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยเหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย นี่ทาเสร็จแล้วนะคะ เห็นปะซึมไวมากไม่เหนียวเนี่ยไม่หนืดติดผิว แล้วก็ผิวมีความชุ่มชื้น อิ่มฟูฉ่ำเด้งอย่างนี้เลย แล้วแพรชอบที่ตัวเนี้ยเขาช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้ยาวนานถึง 72 ชั่วโมงเลยนะคะ ขนาด 10 กรัมนะคะ ราคาแค่ 49 บาทเท่านั้น สามารถไปหาซื้อได้ตามพวกร้านสะดวกซื้อต่างๆ หรือว่าช่องทางออนไลน์ของทางแบรนด์นะคะ ไปซื้อมาใช้กันได้เลยสงกรานต์นี้ต้องตัวนี้เท่านั้น ขั้นตอนต่อไปเราก็มาลงกันแดดกันนะคะ แพรจะใช้กันแดดตัวนี้เลยก็มีความชุ่มชื้นฉ่ำน้ำอีกเช่นกัน ขั้นตอนถัดไปจ้า อันนี้คือแพรจะใช้ cushion ของเจ้านางนะคะ ตัวนี้มีรีวิวเต็มๆแล้วไปดูกันได้เลย นี่นะคะ มันก็จะมีความแบบขาวๆหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเวลาเราลงอะไรอะ contour หน้า เวลาแบบลงสี blush on อะไรต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็พอดีกับสีคิ้วเราเองอะต่อไปเดี๋ยวจะเพิ่มความปกปิดให้กับผิวอีกชั้นหนึ่ง ถึงแม้ว่าเขาจะปกปิดรอยสิวได้หมดแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าคอนซีลเลอร์ก็ต้องเข้านิดหน่อย ทาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้หน้ากริบเวอร์ แต่ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทาแป้งกันค่ะ ตัวนี้ confirm ว่าติดทนกันน้ำกันเหงื่อไม่เยิ้มระหว่างวัน นี่เลย แป้งเจ้านางค่ะ เจ้านาง Perfect Bright UV 2 Way Powder Foundation ค่ะ ไม่เชื่อนะไปหาดูรีวิวได้เลยตัวนี้นะคะ เป็นแป้งพับที่ในช่วงสงกรานต์ใครๆเขาก็ใช้กัน เป็นแป้งในตำนานยืนหนึ่ง พวกบล็อกเกอร์นี่คือรีวิวกันฉ่ำตัวนี้เวลาทาไปแล้วนะคะ ผิวน่าจะผ่องเนียนสวยเด้งทั้งวันไม่ drop ตอนนี้เขามีออกมาทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะ แล้วก็มีเฉดสีที่เพิ่งออกใหม่คือเบอร์ 4 ค่ะ เหมาะกับโทนสีผิวน้ำผึ้งนะคะ ส่วนแพรนะคะ แพรจะใช้เบอร์ 01 ค่ะ เอาเป็นเบอร์เดียวกับ cushion เลย ตัวนี้นะคะเขามีเทคโนโลยี Soft Focus ด้วยค่ะ ที่จะช่วยอำพรางรูขุมขนแล้วก็ริ้วรอย ที่แพรเลือกเอามาทาแต่งหน้าลุคสงกรานต์ลุคเนี้ยเพราะว่าแพรลองทำการ test มาดูแล้วนะคะ แบบว่าลองเอามาทาแล้วลองเอาน้ำแบบสาดๆหน้าดูแล้วมันไม่หลุด อากาศร้อนๆช่วงเนี้ยเดือนเมษาเงี้ยทุกคนแบบเหงื่อออกแดดร้อนจัดเต็มขนาดนี้ตัวนี้คือเอาอยู่บอกเลย เดี๋ยวแพรจะใช้แปรงนะ เพราะว่าจะได้ให้แป้งมันไม่ต้องแบบตึบหน้าขนาดนั้น เพราะว่าเราปกปิดมาด้วย cushion concealer อะไรใดๆเรียบร้อยหมดแล้ว เป็นไง แล้วเนื้อของเขามันแบบบางเบาด้วยนะทุกคนเห็นปะคือปกติแป้งพับเวลาทาไปแล้วมันจะแบบดูหนาๆใช่ปะแต่ว่าตัวนี้มันก็โอเคนะ นี่นะคะทาเสร็จแล้วเรียบร้อย คือผิวสวยเนียนผ่องเด้งมาก อันนี้แนะนำให้ไปซื้อมาลองใช้แต่งหน้ากันเลยนะคะ ยิ่งลุคสงกรานต์หรือจะลุคธรรมดาในอากาศฤดูร้อนบ้านเราอ่ะก็เอาอยู่นะคะ ตัวนี้ราคาแค่ 399 บาทเท่านั้น สามารถหาซื้อได้ที่ Eve and Boy Beautrium Facebook เจ้านางไทยแลนด์แล้วก็ Line @เจ้านางไทยแลนด์นะคะ ไปซื้อมาใช้กันได้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามา contour กรอบหน้ากันนะคะ ก็ใช้ไอ้นี่เลย Too Cool for School ค่ะ และก็จะบอกว่าอันเนี้ยไม่ต้องแต่งอ่อนนะทุกคน คือแต่งแบบทาเป็นทา เข้าใจปะแบบไม่ต้องมาแบบงานธรรมชาติอะไรเงี้ย มันต้องเน้นความแบบตึบตึบตึบติดทนเท่านั้น เราก็ปัดบริเวณเดิมเลยนะคะ แบบปึ๊บปึ๊บเข้ามาอย่างนี้ให้หน้ามันดูเรียวมีมิติ แล้วก็จมูกค่ะใช้สีอ่อนกับสีกลาง ต่อไปนะคะเขียนคิ้วเดี๋ยวแพรจะใช้ดินสอแบบนี้แพรใช้ของ ESPOIR นะคะคือปกติแพรจะชอบใช้แบบฝุ่นใช่ปะแต่บอกเลยว่าเวลาแต่งหน้ากันน้ำคือฉันจะไม่เบามืออะไรทางนั้น ดินสอเขียนคิ้ว ESPOIR ตัวนี้นะคะ ก็กันน้ำกันเหงื่อนะทุกคน แล้วก็เวลาเขียนคือมันเป็นแบบว่าเนื้อมันเอ้ยอะไรหัวดินสออ่ะมัน เรียวนะคะ มันสามารถแบบเขียนทรงได้ง่ายๆ แล้วก็เขียนแบบสีติดชัด เสร็จแล้วก็ใช้ฝั่งแปรงนะคะ มา blend คิ้วนิดหน่อย ต่อไปมาสคาร่าคิ้วค่ะ ต่อไปนะคะ งานตาของเราก็จะเป็น Eye Palette แบบฝุ่นนะคะ ติดทนตัวนี้ ODBO ค่ะ อันนี้แพรใช้รุ่นนี้ สีแรกแพรจะใช้สีนี้ทาเป็น base ทั่วเปลือกตา สีชัดมาก ก็ทาขอบตาล่างด้วยนะคะ ทาหางตานะคะทุกคนเพิ่มมิติให้กับดวงตา แล้วก็ขอบตาล่างตรงนี้บริเวณหางตานะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวใช้สี shimmer ทากลางเปลือกตาค่ะ อันนี้ทาหัวตาไปจนถึงเปลือกตานะคะ อยากให้ look ได้แบบตาแบบดูสวิงสวยๆเขาเรียกไงวิงสวิงอะไรล่ะ นี่ทาหัวไปจนตรงกลางนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ทาขอบตาล่างด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เรายังไม่หลุดจากคอนเซปต์เดิมค่ะ ใช้สีน้ำตาลอันนี้วาด dolly eye จ้า ถ้าไม่มี dolly eye ไม่ใช่แพร นี่วาดไปเลยเข้มมากเธอ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่สีนี้นะคะ คือจะเอามาเติมตรงไฮไลท์ความสว่างของ dolly eye อะตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะใช้ ODBO จากอีก palette หนึ่งค่ะ คืออันนี้ เพราะว่าเขามีสีน้ำตาลเข้มอันนี้ คือแพรจะเอามาเขียนกรีดเป็นเส้นนำอายไลเนอร์ รู้สึกมันเข้มไม่พอ เดี๋ยวใช้สีดำด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ inliner ก็ต้องนี้เลยเป็นอะไรไปไม่ได้ Brow It จ้ารุ่นนี้ ใช้ฝั่งนี้นะคะ ติดทนกันน้ำกันเหงื่อไม่ไหลไม่เยิ้ม ต่อไปค่ะอายไลเนอร์ที่สงกรานต์นี้แพรขอมอบรางวัลให้เลยนะคะ ก็คือเคที่อันนี้ แพรใช้เป็นสีน้ำตาล แต่มันจะเป็นน้ำตาลแบบเข้มๆเลย ติดทนกันน้ำกันเหงื่อ เล่นสงกรานต์ได้ ไม่แพนด้า ไม่เลอะไม่หลุดแน่นอน แล้วก็แพรจะเติมขี้แมลงวันปลอมด้วยนะคะ ต่อไปดัดขนตาค่ะ glitter นะคะ เดี๋ยววันนี้แพรจะใช้ลากลาสตัวนี้ค่ะ โอ้โห วิงแบบ100 เมตรอะก็มาปัดมาสคาร่าตัวนี้บอกเลยเป็นมาสคาร่าที่ยืนหนึ่ง แนะนำให้เอาไปใช้ช่วงสงกรานต์เลยนะคะ หรือไม่สงกรานต์ก็ได้แบบล็อกให้ขนตาตั้งเด้งงอนทั้งวันกันน้ำติดทนมากๆ มหัศจรรย์เหนือธรรมชาติมากจ้า ต่อไปนะคะเรามาปัดแก้มกันค่ะ แพรจะใช้ Oh My Blush นะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้ฝั่ง matte ก่อนนะคะ เอามาปัดค่อยๆแตะเด้อ เพราะว่าสีเขาชัดมาก วันนี้นะคะก็คือปัดแบบเฉียงขึ้นเล็กน้อย เลยหางตาได้นะคะ แต่ว่าไม่ต่ำกว่าจมูกลงมาเนาะ แก้มจะได้แบบมีดูห้อย ต่อไปนะคะก็มาเสริมทับด้วยการใช้สีที่เป็นแบบ shimmer ของเขา เอามาปัดทับอีกทีหนึ่ง ปัดซ้ำตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาปัดไฮไลท์กันนะคะ จะเสร็จแล้ว ก็ใช้ของ KT อันนี้เป็นเบอร์ 01 เป็นไฮไลท์ที่ปัดไปแล้วแบบไฮไลท์แบบตะโกน สวยมาก แล้วติดทนด้วยนะคะตัวนี้ เนี่ย โอ้โห ปัดแล้วพุ่งมาก แล้วก็จมูกค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาทาปากกันนะคะ นี่เลยเป็นลิปที่ภูมิใจนำเสนอที่จะแนะนำให้ทุกคนใช้ในการแต่งหน้าสงกรานต์นี้นะคะ ลิปเจลลี่สมูทโตะค่ะ เป็นลิป tint เจลลี่เนื้อฉ่ำวาวเม็ดสีแน่น สีชัดติดทนยาวนานทั้งวันแน่นอน อันนี้แพรซื้อมาจากเซเว่นนะคะ เบอร์ J2 แล้วก็ J4 นะคะ ที่มีขายในเซเว่น เดี๋ยวเอา J4 ทาข้างในนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนพอทาออกมาเสร็จแล้วว่าปากมันดูแบบอิ่มสวยสุขภาพดี แล้วตัวนี้เขาทำออกมาเป็นสูตรแบบบางเบาด้วยนะคะ คือมันแบบไม่เหนอะปากไม่รำคาญปาก ปากฉ่ำวาวสวยมากอะเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคือตัวนี้ติดทนด้วยแพรลองทาแล้วก็กินข้าวแล้วนะคะ สีปากอะมันก็ยังมีความติดทนอยู่ แล้วเวลาเราไปเล่นสงกรานต์อะคือยังไงเราก็ต้องเติมลิปอยู่แล้วถูกปะแต่เวลาเราไปเราไม่ได้เอากระเป๋าไปถูกไหมเราก็ไปกับซองกันน้ำแล้วตัวนี้คือพกไปซองเดียวอย่างเงี้ยใส่ซองกันน้ำนะคะ จบมันสะดวกมากๆลิปรุ่นนี้นะคะ จริงๆเขามีออกมาทั้งหมด 6 เฉดสีเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยที่แพรซื้อมาจากเซเว่นอะคือเซเว่นเขาจะมีขายอยู่แค่ 2 สีเท่านั้น J2 แล้วก็ J4 ค่ะ ส่วนเบอร์อื่นๆนะถ้าจะซื้อก็คือสามารถซื้อได้ตามพวกร้าน beauty shop ทั่วไป หรือว่าร้าน online shop ของเขานะคะ แล้วราคาแค่ซองละ 49 บาทเท่านั้นถูกมาก สงกรานต์นี้บอกเลยว่าต้องมี ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะคะว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่า เฮ้ยอุตส่าห์แต่งหน้ามาสวยๆ โอ้ยโอ้ยเข้าตาเข้าตา มาจากห้องน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย <laughs> อาจจะมีแบบเป็น จุดๆอะไรบ้างนะคะแต่นี่มันเลอะแป้งอะทุกคนดูดิ นี่แพรเอามือถูๆมันยังไม่ออกเลยมาสคาร่ายังตั้งแบบสวยอะมันยังติดทนอยู่นะทุกคน ไฮไลท์ติดทนมากอะไปซื้อตามกันได้นะคะ ของแต่ละอย่าง เอาไปแต่งเล่นสงกรานต์กันขอให้สงกรานต์นี้ทุกคนสนุกสนาน สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้า